สวัสดีครับ เสียงดังฟังชัดไหมครับ เดี๋ยวผมเช็คภาพเช็คเสียงกันก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่ม เสียงดังฟังชัดไหมครับ ภาพเสียงโอเคไหมเอ่ย ตอนนี้เข้ามา ยี่สิบ กว่าท่านทุกช่องทางนะครับ โอเค คุณหวานเจี๊ยบมาคนแรกเลย สวัสดีครับ พี่โชค สวัสดีครับ นะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ โอเค Facebook ชัดเนาะ YouTube ล่ะครับ ชัดไหมครับ ภาพเสียงโอเคไหม โอเค ภาพ ภาพเสียงโอเค งั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ เพราะว่ามีประเด็นที่ต้องเฝ้าระวัง อย่างแรกเนี่ยนะครับ คงต้องขอหยิบภาพนี้มาดูกันอีกทีหนึ่ง ภาพค่าเงินบาทนะครับ เราเตือนกันไว้ว่าให้ระวังนะ ว่าเงินบาทเนี่ยมันจะมีการอ่อนค่าไปแถวๆโซน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อลาก Fibonacci Projection นะครับ ก็เตือนกันมาพักหนึ่งแล้วล่ะ ตั้งแต่เห็น ที ดี Buy Setup เก้า ในภาพเนี่ยมันเป็นการแสดงผลแบบ Elliott Wave ก็คือการนับคลื่นตัว ยู เอส ดี ที เอช บี เป็นดอลลาร์อเมริกากับเงินบาท เพราะฉะนั้นเมื่อเงินบาทมันแข็งค่า คุณจะเห็นว่าช่วงหนึ่งดอลลาร์อินเด็กซ์มันวิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเลขชี้วัดทางเศรษฐกิจเขาออกมาดี ในขณะที่บ้านเราตัวเลขไม่ดี อันนั้นประเด็นหนึ่งละ ประเด็นที่สอง เทคนิคเตือนเราว่าเนี่ยบาทเนี่ยกำลังอ่อนค่าในกรอบของ Uptrend Channel เห็นกรอบ Channel ถูกไหมครับ ชัดเจนเลย ด่านแรกถ้าสกัดไม่อยู่ สามสิบหกบาทหกสิบ แล้วมันทะลุไปได้ Break and close คือ เบรกแล้วก็ปิดเหนือ สามสิบหกหกสิบ ให้ระวังว่ามันจะอ่อนค่าต่อเนื่อง ทีนี้โดยภาวะที่บาทอ่อนค่ารุนแรงรวดเร็วต่อเนื่อง มันจะไปเร่งให้เงินไหลออกจากระบบ ไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงบ้านเรา พูดง่ายๆก็ตลาดหุ้นนั่นแหละนะครับ ก็ต้องระวัง นี่เป็นสิ่งที่ผมพยายามเตือนไปทุกช่องทางนะครับ ทีนี้ถ้าใครฟังคำเตือนนี้ก็น่าจะเฝ้าระวังอยู่ ก็ปรากฏว่าวันนี้เหตุการณ์มันเกิดแล้ว มันทะลุ สามหก สามหกหกสิบ ถูกไหม ตอนนี้เท่าไหร่แล้วฮะ ใครดูเรียลไทม์อยู่บ้าง ตอนนี้มันทะลุไปแล้วนะ สามหกหกสิบ ดังนั้นมันไม่ดีต่อตลาดหุ้นบ้านเราแน่ๆ มันไปเร่งให้เงินออก เพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้ อยู่แล้วขาดทุน exchange rate ถ้านึกภาพไม่ออก ตอนบาทเนี่ย fix rate มัน ยี่สิบห้า พอเป็นอัตราลอยตัวเป็นจาก ยี่สิบห้า ไป หกสิบ เงินหนีออกหมดเลยถูกไหม แต่เรายังไม่แย่ถึงขั้นนั้นหรอกนะครับ สามสิบหก หกสิบ สามสิบ ถึงไป สามสิบเจ็ด สี่สิบ จริงมันก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนตอนต้มยำกุ้ง แต่มันไม่ดีต่อตลาดหุ้นแน่ๆ ทีนี้ลองมาดูว่าสิ่งที่เตือนไว้เนี่ยมันสะท้อนไปที่เงินไหลออกจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเงินไหลออกจริงไหม จากตัวเลข real time เมื่อเช้าผมก็เตือนอีกชุดหนึ่งว่าตลาดยังไม่ปิดเลยนะช่วงเช้า แต่ว่าถ้าคุณไปดู เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเงินออกตอนนี้เกือบ สองพัน ล้านแล้ว แต่ปรากฏว่าปิดช่วงเช้า เงินออกเท่าไหร่พอทราบไหมครับ ใครมีตัวเลขบ้าง เดี๋ยวผมปิดกล้องไปดีกว่า จะได้ดูชัดๆนะครับ เอามาดูตัวเลข ฝากไลค์กับแชร์ไปหน่อยเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ เอาตัวเลขเฉพาะ เซ็ต ห้าสิบ ก่อนนะ เซ็ต ห้าสิบ ตอนนี้เนี่ยเงินออกช่วงเช้าเนี่ยออกไป สามพัน กว่าล้านแล้วนะ สามศูนย์ห้าเจ็ด นะครับ ชัดเจนไหมฮะตัวเลข เฉพาะแค่ช่วงเช้านะ สามพัน กับ ห้าสิบเจ็ด ล้านน่ะ เออ ออก สามพัน ล้านนะ คุณต้องระวังหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ใช่สัญญาณที่ดี ส่วนบ่าย Market จะ crash หรือเปล่าเราก็ไม่ทราบหรอก แต่ว่าแค่เฉพาะช่วงเช้าเนี่ยเงินออกไปเท่านี้แล้วนะครับ ก็โดยมากถ้า เซ็ต ห้าสิบ เงินออกตลาดมันก็ขึ้นลำบากอยู่แล้วล่ะ เพราะมันคือหุ้นที่มี Market Cap ขนาดใหญ่ของตลาดหุ้นเรา ห้าสิบ ตัวถูกไหม ก็ต้องระวัง ถ้าบ่ายมันไหลออกต่อเนื่อง จาก สามพัน ไปเป็น สี่พัน หรือ ห้าพัน ตลาดมันก็ทรุดนะครับ เพราะงั้นมันจะดีขึ้นได้ในตัวเลขนี้มันต้องชะลอตัว แต่อย่างที่เราเตือนกันว่าถ้าบาทยิ่งอ่อนค่า ไอ้เจ้าเงินมันก็จะออกนะครับ เป็นความสัมพันธ์ง่ายๆในทางเศรษฐศาสตร์ที่ทุกคนน่าจะมีพื้นฐานความรู้เรื่องนี้ ถ้านึกไม่ออกผมก็บอกว่าเหมือนตอนต้มยำกุ้ง จาก fix rate ดอลลาร์หนึ่งแลกได้ยี่สิบห้า พอดอลลาร์หนึ่งแลกได้ห้าสิบ เงินหนีออกหมดเลย ทุกอย่างพังถูกไหม แต่อย่าเพิ่งไปตกใจขนาดนั้น แค่อธิบายให้เห็นภาพว่าทำไมเงินมันวิ่งออกนะครับ ตลาดหุ้นไม่ใช่การมาเที่ยวนะ การมาเที่ยวคือนักท่องเที่ยวชอบ หนึ่งดอลลาร์เดิมเคยแลกได้สามสิบ พอมาแลกได้สี่สิบ คิดง่ายๆก็ได้กำไรงอกขึ้นมาในกระเป๋าพันบาทถูกไหม แต่การมาเที่ยวเนี่ย กินใช้หมดไป เอาไปกิน เอาไปเที่ยว ไปจ่ายค่าโรงแรม ไปจ่ายค่าอาหาร แต่ตลาดหุ้นเนี่ย มันต้องคิดสองขา คือเขาเอาเงินเข้ามาลงทุน แล้วก็ต้องขายเพื่อเอาเงินออกนะครับ มันไม่ใช่การมาเที่ยว ดังนั้น หลายๆคนยังเข้าใจผิดว่าบาทอ่อนค่าเนี่ยสิดี ต่างชาติจะเข้ามาลงทุน เพราะว่าเอาดอลลาร์มาแลกบาทได้เยอะ ไม่ใช่ คนละเรื่องเลย เขาไม่ได้มาเที่ยว การลงทุนต้องเอาเงินเข้าแล้วเอาเงินออกไป แต่มาเที่ยวคือกินใช้หมดไป เอาเข้ามาแล้วไม่ได้เอาออก มันคนละแบบเนาะนะครับ แต่หลายคนยังเข้าใจผิดๆนะ พยายามบอกเพื่อนด้วยว่าบาทถ้าอ่อนค่ารุนแรงรวดเร็วไม่ดีต่อตลาดหุ้นนะ คุณต้องมี concern คือเฝ้าระวังเรื่องพวกนี้นะครับ ซึ่งมันเห็นแนวโน้มมาตั้งพักหนึ่งแล้วล่ะ ถ้าคุณเอาตลาดตราสารหนี้ พวกหุ้นกู้พันธบัตรกับตราสารทุนคือตลาดหุ้น มาดูกระแสเงินว่า flow in หรือ flow out เงินออกเกือบแสนล้านแล้วนะ แค่ไตรมาสแรกเนี่ย เงินออกเกือบแสนล้านแล้ว เพราะงั้นมันก็สะท้อนไปที่บาทว่ามันต้องอ่อนค่า ไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากอะไร เพียงแต่เราถูกบิดเบือนข้อมูลช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่งเขาพยายามจะป้อนข้อมูลเชิงบวก เช่นบอกเราว่าเฟดลดดอกเบี้ยแน่ๆปีนี้สามครั้ง ก็มาจาก dot plot คำว่า dot plot คือคณะกรรมการเฟดเขาลงคะแนนกัน แล้วจะได้มาเป็นแนวโน้ม แต่คำว่าแนวโน้มหรือ dot plot ไม่ใช่คำมั่นสัญญาว่าเขาต้องทำ มันเปลี่ยนได้ในการประชุมแต่ละครั้งตามตัวเลขเศรษฐกิจ แต่เขาบิดคำเวลาเอามานำเสนอเรา บอกว่าเฟดยืนยันลดดอกเบี้ยปีนี้สามครั้ง ไม่ ไม่ได้ยืนยัน dot plot ไม่ใช่การยืนยันนะครับ ต้องเข้าใจใหม่นะ สอง เขาจะชอบบอกว่าเอานั่นหักนั่นลบนี่หักนี่ลบนั่น จริงๆขายน้อยนะ หรือบาง บางครั้งพลิกบิดเบือนคำพูดบอกว่ากลายเป็นซื้อ บอกว่าจริงๆต่างชาติซื้อนะ ถ้าคุณเอาตัวเลขไปหักนั่นโน่นนี่ เฮ้ย คุณคิดอย่างนั้นไม่ได้ ขายมันก็คือขายนะครับ ขายก็คือขาย หรือแม้กระทั่งเรื่อง เอ ดับเบิลยู ซี โอเค อันนั้น Big Lot เขามีการแลกเปลี่ยนหุ้นกันในเครือ แต่ทางบัญชีถ้าอันนึงมันอยู่ต่างประเทศ อันนึงอยู่ในประเทศ มันก็ต้องมีเงินเข้าออกถูกไหมล่ะ กระแสเงินที่เข้าออกก็ทำให้ค่าเงินบาทเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เห็นได้ชัดๆ หรือคุณจะไม่คิดมันเลย หักไอ้ Big Lot เอ ดับเบิลยู ซี ออกไป ในตลาดหุ้นเงินก็ออกอยู่ดีเกือบๆ ห้าหมื่น ล้าน ก็ไม่ใช่น้อย ดังนั้นไม่มีอะไรเป็นบวกเลย เราแค่พยายามบิดข้อมูลกันเอง โดยเฉพาะซีรีส์ เอส ห้าสิบ เอช สองสี่ เขาพยายามหลอกเราจนวันสุดท้ายนะ ทั้งนายตลาดแล้วก็ไทยหลอกไทยกันเองนะครับ มันจะมีวันหนึ่งที่ดันพรวดขึ้นมานะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันชักเงินออก แล้วต่างชาติมันเล่นท่าเนี้ย แทบจะตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ดันขึ้นมาแล้วเอาเงินออก มีแต่ price แต่ว่า flow ไม่ support แล้ววันนี้มันก็ทำ มันประคองเอาไว้ ประคองเอาไว้ ผมยังคุยกันในกลุ่ม กลุ่มผมเลยว่า เนี่ยมันใช้ท่าเดิมนี่แหละ ประคองราคาไว้ แต่ค่อยๆทยอยเอาเงินออก คือคุณจะเห็น flow ชัดเจนเลยว่ามันเอาเงินออก แต่มันประคองตลาดฟิวเจอร์ไว้ ไม่ให้เราเห็นว่ามันกำลังทำอะไร แต่ว่า flow เรา track กัน real time เพราะฉะนั้นพอคุณเห็นเนี่ย คุณรู้แล้วว่าแปลกๆ แปลกๆแล้วล่ะ เงินออกจาก เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยตั้ง สามพัน กว่าล้านแล้ว เฉพาะแค่ช่วงเช้านะ แล้วก็ในตลาดฟิวเจอร์เนี่ย เงินก็ออกครับ ตลาดฟิวเจอร์เงินก็ออกนะ เนี่ย คุณเอาลบ ห้าจุดหกสอง คูณด้วย สองร้อย มันจะเป็นเม็ดเงิน อันนี้ตลาดฟิวเจอร์ คิดเฉพาะตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สองสี่ ถ้าคุณจะดูทุกซีรีส์ก็ได้นะ อ่า จะดูทุกซีรีส์ก็ได้ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู ว่าเงินไปกองอยู่ตรงซีรีส์ไหนบ้าง พยายามเชื่อข้อมูลที่เห็นด้วยตาครับ โดยไม่ต้องใช้จินตนาการเยอะนะ สิบคน ร้อยคน พันคนอ่านได้เหมือนกัน แปลว่ามันใช้ได้ แต่ถ้าต้องใช้จินตนาการเยอะ แล้วก็ไปนั่งนึกเอาเองว่า เจ้าทำอย่างนั้น เจ้าทำอย่างนี้ อันนี้ไม่ค่อยโอเคหรอกนะครับ ใช้ไม่ได้หรอกของแบบนั้น เพราะสิบคนมันก็จินตนาการสิบแบบ อ่ะ ปรากฏว่า H M U และ Z เงินออกหมดนั้นนะครับ ในบางวันเนี่ยมันจะมีบางซีรีส์เงินเข้าบางซีรีส์เงินออก ตัว H จบไปแล้วถูกไหม M U Z จริงๆมันมีซีรีส์อื่นๆด้วย แต่ไม่เป็นที่นิยมเพราะว่าตัว H M U Z เนี่ย settlement date มันคือจบราย quarter พอดี คนก็เลยนิยม สภาพคล่องมันก็เลยมากองอยู่ที่ สี่ ซีรีส์ แต่ว่าตัวเนี้ยเราจบไปแล้ว วันรองสุดท้ายของวันสุดท้ายของวันทำการในเดือนมีนาคมคือวันที่ ยี่สิบแปด ส่วนตัว M ซีรีส์ปัจจุบันสภาพคล่องก็จะเยอะหน่อย ก็จะหมดวันรองสุดท้ายของวันสุดท้ายของวันทำการในเดือนมิถุนายนนะครับ แต่ปรากฏว่าเงินออกหมดเห็นไหม นี่คือตลาดฟิวเจอร์ แต่ที่หนักเลยเนี่ย เซ็ต ห้าสิบ สามพัน กว่าล้าน แต่มันตลาดมันดูเหมือนลงไม่เยอะถูกไหม เพราะมันประคองประคองไว้ แล้วมันรินขายใส่ ทีนี้คุณมาดูภาพภาพรวมหน่อยหนึ่งนะครับ ผมเอาตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สองสี่ มากางนะ ด้วย time frame day สตาร์ทที่ time frame day ก่อน เราสเราสตาร์ทจาก range ของเส้นประสีฟ้าไปยังจุดสิ้นสุดคือเส้นประสีม่วงนะครับ แล้วคุณจะพบว่าจากจุดตั้งต้นเนี่ย จุดสตาร์ทเนี่ย มายังจุดปัจจุบัน เมื่อคุณใส่เครื่องมือที่เรียกว่า flow on chart คือนับเงินเลยในแต่ละแท่ง นับ real time ด้วย แต่นี่คือ time frame day ก็แปลว่าเรานับมาเรื่อยๆ จนถึงภาคเช้าของวันนี้วันที่ สอง เมษายน เราจะพบว่าเม็ดเงินในภาพรวมค่าสะสมมันเป็นลบนะครับ มันเป็นลบ เวลาดูให้พยายามดูค่าสะสม เพราะค่าสะสมจะบอกแนวโน้ม แต่ว่ารายย่อยชอบดูรายวัน หนักกว่านั้นคือดูรายนาทีรายห้านาที มันไม่เห็นอะไรหรอก เพราะว่าภาษาเทคนิคเราจะเรียกว่าการดูลักษณะนั้นเนี่ยเป็น ripple ripple คือมันเกิด noise เยอะ คือความผันผวนเยอะ ไม่มีประโยชน์ คุณต้องอ่านแนวโน้มนะครับ ถัดมามีอะไรอีกในภาพนะครับ เราจะพบว่า กรอบกว้างๆนะ เมื่อถูกกำกับด้วย trend line เส้น supply line มันเป็นชื่อหล่อๆของคุณโทมัสซีมาร์ก แต่จริงๆมันก็คือเส้น downtrend ของคุณนั่นแหละ เราจะพบว่า เฮ้ย เงินออกอะนะ เงินออกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เงินออก เงินออก เห็นไหม ต่อเนื่อง เกิดความต่อเนื่อง มีอะไรอีกฮะ กรอบสำคัญสำคัญนะ เราจะพบว่าตอนนี้คุณอยู่ในโซนจะเป็นหรือตายอยู่ที่ volume weight average price ระดับ week มีค่า แปดสี่ศูนย์ แล้วก็ point of control อยู่ที่ แปดสามเก้า เพราะฉะนั้นถ้าบ่ายนี้เนี่ยหลุด หลุดกรอบนี้ลงมาเนี่ย แปดสามเก้า แปดสี่ศูนย์ เนี่ย มันจะดูแย่เลย เพราะนี่มันแทบจะเป็นโซนเชื่อม bridge zone นะครับ ขอบล่างตรงนี้ ติ่งไว้หน่อยหนึ่งก็คือ แปดสามแปด เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่ายใกล้ๆ pre market เนี่ยดูเลย แปดสามแปด แปดสี่ศูนย์ ถ้าหลุดมาเมื่อไหร่เนี่ยเตรียมใจว่าตลาดจะเท เพราะตัวแม่มันตัวแม่มันนำทางมาแล้วตัว เซ็ต ห้าสิบ เงินออกตั้ง สามพัน ล้านแล้วนะครับ นี่คือภาพ day ทีนี้ลองมาดูภาพสั้นๆ สัญญาณเตือนมันมีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ นี่คือสัญญาณเตือนเมื่อวาน ที ดี Sale เก้า ขึ้นอ่อนกำลังในโซนแนวต้าน อาร์ สี่ at week มีค่า แปดสี่สี่จุดสี่ เมื่อใช้สมการของคามาริล่า ผมใช้สมการคามาริล่า ได้ค่า แปดสี่สี่จุดสี่ เห็นไหม แล้วเราใช้ เอ ไอ ช่วยสร้างสัญญาณให้เรา มันก็บอกว่านาย ตรงนี้แดงนะ หลังจากพี่เก้า ที ดี Sale เก้า เตือนว่าขึ้นอ่อนกำลัง มันถูก confirm สัญญาณการลงด้วย เอ ไอ นะครับ เอ ไอ บอกว่าระวังนะ ไม่ใช่ขึ้นแล้ว ตรงนี้มันเป็นแดง แดง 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 เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรอีก แล้วก็กางกรอบ เพราะว่าเราจำเป็นต้องหาโซนว่า แล้วถ้าขึ้นอ่อนกำลังมันจะลงไปแถวไหน อ่า บ่ายนี้ก็ดูตรงเนี้ย แปดสามแปด แปดสามแปดจุดห้า แล้วถ้าไหลอีกล่ะ แปดสามห้าจุดหนึ่ง แปดสามศูนย์จุดสี่ ก็มีแนวโน้มว่าจะเอียงล่างอยู่นะครับ เช้าเนี่ยมันดึง ดึงเกมหลอกเราไว้ แล้วมันค่อยๆริน ค่อยๆริน ค่อยๆริน แต่เห็นตัวเลขชัดเลยว่า เฮ้ย เอ็งรินออกมาตั้ง สามพัน กว่าล้านแล้วอะ แล้วถ้าบ่ายไม่หยุดรินน่ะ มันจะทะลุไปเป็นไหลออก สี่พัน ห้าพัน ล้านนี่แย่นะ ตลาดเทนะครับ แล้วที่มันแย่กว่านั้นก็คือ ถ้าคุณใช้ ที ดี Sequential นับแบบ Combo คุณจะเจอจุดค้างนับข้างล่างนะ แล้วมันอยู่ลึกพอสมควรนะครับ อยู่ลึกพอสมควร ลึกพอที่คุณจะตกใจนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มวลชนตกใจ ดูดีๆ เมื่อคนขายคนสุดท้ายหมดแรงมันจะมีโอกาส เพราะคำว่าค้างนับแปลว่าเมื่อลงไปนับครบ มันจะอ่านว่าลงอ่อนกำลัง โอเคไหม เพราะงั้นเฝ้าระวังได้ละนะ จริงๆผมก็เตือนมาตลอดพักใหญ่แล้วล่ะ ผมเตือนมาตลอดเรื่องค่าเงินบาทอ่อนค่ารุนแรงรวดเร็ว เตือนตั้งแต่ปลายปลายซีรีส์ H แล้ว หรือจริงๆ ถ้าใครจำเรื่อง Fibonacci Time and Price ได้ เซตเราอะ จุด High มันอยู่ที่ ห้า มกราถูกไหม แถวๆ หนึ่งสี่สามแปด วันนั้นผมก็หยิบ Fibonacci Time and Price มาให้คุณดูว่า ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดร่วมของเวลาและราคา อย่าไล่ ไม่ใช่ long ไม่ใช่ call เป็น short ถ้าคุณไม่ short ไม่ put ให้อยู่เฉยๆ ตรงนั้นไม่ใช่ซื้อแล้ว ก็เขียนกันชัดเจนนะ ไม่ใช่ว่าลงมาแล้วถึงเอามาพูดย้อนหลังนะ ก็พูดกันตั้งแต่เช้าวันจันทร์ เอาไม่ใช่วันจันทร์ เช้าวันที่ ห้า มกราผมว่าบ่ายก็ชัดเจนแล้วล่ะ เฝ้าระวังว่ามันจะเทลงมา โอเคไหมครับ จบแล้ว ง่ายมาก เห็นไหม ดูโฟลว์ ดูสัญญาณ หากรอบราคา แล้วเราจะทราบพฤติกรรมราคาว่านายลงมาแล้วแถวนั้นน่ะ นายจะทะลุต่อหรือเปล่า หรือนายจะอ่อนกำลังทางลง หรือเวลาขึ้นไปยังโซนไหนปั๊บเนี่ย มันมีโอกาสขึ้นหมดแรงหรือเปล่า ถ้าอ่านได้คุณจะไม่วิ่งไล่ราคาหรอก เพราะสมัยเนี้ยวิ่งไล่ไม่ได้ตังค์ โดนเขาขายใส่ เขาใช้ท่าลากให้ตามแล้วขายใส่ กดลงมาให้ follow short follow put แล้วเขาก็ดึงกลับ เพราะภาพรวมภาพใหญ่มันเป็นไซด์เวย์นะครับ ชัดเจนไหม โอ้ อยู่กันตั้ง สามร้อย กว่าท่านทุกช่องทางนะ ถือว่าเยอะอยู่นะ สามร้อย กว่าท่านทุกช่องทาง ก็น่าจะชัดนะครับ บาทยังอ่อนค่าไปเรื่อยๆ เร่งเร้าให้เงินไหลออก เฝ้าระวัง คุณจะซื้อก็ต่อเมื่อคุณเห็นสัญญาณการลงอ่อนกำลังเท่านั้นนะ ถ้าเงินมันยังไหลออกโจ๊กๆอย่างเงี้ยนะ ไหลออกรัวๆเงี้ยมันไม่ใช่ซื้อหรอกครับนะ ประคองตัวไว้ได้ก็บุญเท่าไหร่แล้ว ที่ไม่เทลงมา แต่มันไม่ใช่ซื้อ โอเค ทีนี้ผมฝากไว้หน่อยแล้วกันว่า ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยผมจะมีงานกับ บี วาย ดี แล้วก็ Macquarie ที่ห้องศุกรีตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็สมัครได้ที่ Macquarie โทรไปแล้วกันเนาะ ไปล็อกที่นั่งไว้ งานฟรี ทีนี้ท่านใดที่สนใจใช้เครื่องมือ เอ็ม ที ไฟว์ เหมือนที่ผมวิเคราะห์ให้ดู เห็น Flow Real Time เห็นแนวต่างๆชัดเจนเนี่ย คุณสามารถเปิดพอร์ตกับ Pi เอ หก นะครับ หรือ บี วาย ดี นะครับ บี วาย ดี ตอนนี้เขาให้คุณใช้ฟรี สาม เดือนเลย ไม่ได้มีภาระผูกพันอะไร ใช้แล้วไม่ถูกใจก็บอกน้องมาว่าไม่ใช้ต่อนะครับ รายละเอียดก็ตามตัววิ่งข้างล่างของไลฟ์อันนี้แล้วก็โพสต์อันนี้ สุดท้าย ที ดี Sequential สามารถใช้ได้ฟรีใน Financial Hero นะ ก็เปิดพอร์ตผ่านม้าเฉียว ผ่านเพจม้าเฉียว ผมเป็น Introduce Broker Agent ที่มีใบอนุญาตถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ เปิดปั๊บ คุณก็สามารถใช้ ที ดี Sequential ได้ฟรีผ่านโปรแกรม Financial Hero แล้วก็มาเข้ากลุ่มอ่านตลาดไปด้วยกัน เพราะบางข้อมูลผมไม่ได้โพสต์ Public ผมก็ส่งเตือนในกลุ่ม เพราะบางอย่าง บางอย่าง Public อาจจะไม่ได้อยากรับรู้ มือใหม่เขาไม่ค่อยชอบคนเตือนตลาดลง เขาว่าเป็นพวกแช่งตลาด แต่ผมพูดตามข้อมูลตามแฟกต์อะนะ อะไรมันดูน่ากังวลก็ต้องเตือนกันไว้ก่อน อย่างที่บอกว่าลงมาแล้วมาอธิบายมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหม จะเตือนมันก็ต้องเตือนก่อนลงตอนยังเขียวๆจะได้หนีได้ จะได้มีประโยชน์นะครับ โอเคครับ เตรียมพร้อมภาคบ่ายนะ ขออย่าให้มันเทแล้วกันนะ ให้ค่อยค่อยๆรินแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเทเนี่ยก็ แต่ว่าจริงๆ เทไว เทแรงจบไวนะ ดีกว่าค่อยๆ ค่อยๆลงนะครับ ทางเทคนิคมันเป็นอย่างนั้น อ่ะงั้นเราไว้เท่านี้ครับ สั้นๆ เราไปดูบ่ายไปด้วยกัน ขอบคุณครับ